สวัสดีครับ หอยยามหำตรงครับพี่น้อง บ่ได้พอกันโดนครับ เอามีของมาฝากปีใหม่ ให้พี่น้อง เอาไปเลี้ยงให้เป็นของขวัญปีใหม่ผู้เฒ่าที่บ้านนะครับเนาะนี่ครับ เป็นควายแม่ม้านท้องเด้อครับผมท้องเดือนกว่านะครับจะเข้าสองเดือนผมตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับเนี่ย เบิ่งลำตัวลำคิงเพิ่น หน้าตาวงเขาดีพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวนะครับเขาโตขั้นซ้อนนะครับ เขางามนะพี่น้องนี่ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเบื้องท้ายครับพี่น้องเบื้องท้ายให้เบื้องท้ายครับ ควายสองจิ๋มพี่น้องควายสองจิ๋มนะครับ เนี่ย นมครบสี่เต้าว่าขาดว่าเกินนะครับเบื้องเล็บ เล็บจิกสวยนะครับจิกสวย เนี่ย เล็บหนาสี่สิบห้าจิกงามๆนะครับผมกำไรครบสี่ข้างลำโตยาว ท้องไผก็ครับนี่ ท้องอ่า บิ๊กบุรีรัมย์ท้องบิ๊กบุรีรัมย์ครับใบหลอดครบเด้อครับนี่บิ๊กบุรีรัมย์ ตรวจท้องให้นะครับผมตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วสูงร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ลำโตลำคิง หนาครับผมหนาหนาหนา กินหญ้าดีดีพี่น้องว่าเอาไปใส่เนี่ยหญ้าบ้านพี่น้องเนี่ยผู้ใดมีหญ้างามๆ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงง่ายกินง่ายครับผมนี่ งามพี่น้องงาม แนะนำครับ สวยงามเลยทีเดียวครับนี่ ส่วนราคานะครับ ผมเปิดไว้ที่แสนสองนะพี่น้อง หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ ราคากระต่อรองได้คือเก่าครับผม ห้องหลายขายถือคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาลองโทรมาสอบถามด้วยครับเด้อ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดครับผม ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดนะครับ เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหมากกระแรงเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเด้อเอาสวัสดีปีใหม่นะพี่น้องเด้อให้โชคให้หมานร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันสุขสุขคนนะครับเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ให้ด้วยรวยครับผมสวัสดีครับ